ยังมีโครงการดีๆนะครับอย่างเช่นโคล้านตัวซึ่งมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนำโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินเคยนำเสนอข้อมูลนี้ให้กับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคราวที่ลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสุโขทัยต่อเนื่องเลยครับมีการขับเคลื่อนโครงการจากโคล้านครอบครัวมุ่งหวังครับกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากครับ
อาครับ อืม ครับ อืม ครับ
นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติให้ข้อมูลนะครับว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติการดำเนินโครงการโคล้านครอบครัววงเงินงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสสนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีกำหนดระยะเวลา สี่ ปีเพื่อเปิดโอกาสให้กับสมาชิกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการนะครับสามารถกู้ยืมเงินทุนสำหรับเลี้ยงโคครอบครัวละสองตัวครับ
ครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ย้ำครับว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและก็มุ่งหวังให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้รับประโยชน์โดยตรงครับเตรียมลงพื้นที่เปิดโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านทั่วทุกภาคของประเทศไทยครับก็มุ่งหวังครับให้โครงการโคล้านครอบครัวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรมมีแหล่งทุนหมุนเวียนสำหรับการกู้ยืมเพื่อการลงทุนสร้างงานสร้างรายได้บรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับที่เป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สถานการณ์อุทกภัยและเสริมสภาพคล่องให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านผ่านการสนับสนุนการทำปศุสัตว์คือการเลี้ยงโคนั่นเองนะครับซึ่งการเลี้ยงโคครับคุณผู้ชมทำได้ไม่ยากครับและก็สามารถคืนทุนได้เร็วโดยประชาชนสามารถปลดหนี้และยังมีเงินเพิ่มขึ้นในครอบในครัวเรือนนะครับดังนั้นมั่นใจครับว่าโครงการนี้ก็จะช่วยให้ประชาชนที่อยู่ในระดับฐานรากโดยเฉพาะภาคการเกษตรมีความเข้มแข็งหลุดพ้นจากความยากจนเป็นโอกาสที่ประชาชนจะมีรายได้เสริมและอาจพัฒนาเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ด้วยนะครับ